สนับสนุนโดยรอบการ์เด้นร้านอาหารเกาหลีเปิดใหม่ ต้นตำรับอาหารเกาหลีแท้ๆในพัทยา รสชาติที่เผ็ดจัดจ้าน หนักถึงเครื่องถึงรส สไตล์เกาหลีแท้ๆ ตรงพัทยาเหนือซอย 7 เปิดเวลา 15นาฬิกาถึง 20นาฬิกาหยุดทุกวันพุธ โทรสอบถามได้ที่ 090 229 3684
เมื่อช่วงบ่ายวันที่ 1 พฤษภาคม ซึ่งตรงกับวันแรงงานแห่งชาติ ประจำปี 2565 บรรยากาศการท่องเที่ยวของเมืองพัทยา พบว่านักท่องเที่ยวเริ่มทยอยเดินทางเข้ามาพักผ่อนอย่างต่อเนื่อง โดยสภาพการจราจรตั้งแต่ถนนมอเตอร์เวย์สาย 7 ตอน 5 ถนนเส้นหลักในการเดินทางเข้าเมืองพัทยา พบว่ามีการจราจรหนาแน่นช่วงบริเวณทางออก ฝั่งขาเข้าพัทยา รถติดยาวหลายกิโลเมตร ส่วนถนนเส้นสุขุมวิทพัทยาตลอดสายทั้ง 3 แยก คือแยกพัทยาเหนือ พัทยากลาง และพัทยาใต้ พบว่าการจราจรหนาแน่น ผู้ใช้รถใช้ถนนเยอะทั้งสองฝั่งเส้นทาง แต่ยังคงสัญจรไปได้เรื่อยๆ จะติดขัดบริเวณแยกไฟแดงเป็นส่วนใหญ่ ในด้านการท่องเที่ยวบริเวณหาดจอมเทียน ซึ่งเป็นที่นิยมอยู่ในขณะนี้ พบว่ามีผู้คนเดินทางมาท่องเที่ยวพักผ่อนกันเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้การจราจรติดขัดทุกเส้นทาง โดยเฉพาะถนนเลียบชายหาด จอมเทียนสาย 1 รถติดยาวตลอดสาย บริเวณชายหาดมีประชาชน ชาวบ้าน และนักท่องเที่ยวมาจับจองพื้นที่พักผ่อนกันเต็มบริเวณหาด มีทั้งนำเสื่อมาปูนั่งกันแบบสบายๆ หรือใช้บริการร่มเตียงของผู้ประกอบการ ทำให้บรรยากาศดูคึกคักกว่าทุกๆวัน ส่งผลให้บรรดาผู้ประกอบการ ร้านค้า ร้านอาหาร หาบเร่แผงลอย รวมทั้งผู้ให้บริการนวดแผนไทย มีรายได้มากขึ้นหลายเท่าตัว ต่างยิ้มรับทรัพย์ไปตามๆกัน ทั้งนี้คาดว่าบรรยากาศจะคึกคักแบบนี้ไปจนถึงวันที่ 2 พฤษภาคม ซึ่งทางภาครัฐได้ประกาศให้เป็นวันหยุดชดเชยอีก1วัน
กว่าเดิมค่ะเพราะรู้สึกว่านักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาเยอะขึ้น แล้วเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้น
ครับผม แล้วรายได้ดีขึ้นไหมครับทุกวันนี้
ก็ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ
อ๋อ
ดีค่ะ เปิดเมืองมาก็ดีแต่ลูกค้าทุกปีลูกค้าจะเยอะกว่านี้
อืม
ปีนี้ลูกค้าน้อยค่ะ ปกติต้องเต็มหมดแล้ว ตอนนี้ยังไม่เต็มเลยค่ะ
อืม โอเค
มันดูสะอาดด้วยครับ สะอาดขึ้นเยอะมากเลยครับ ครับ แต่ก่อนเนี่ยมันยังไงอ่ะ อีกอย่างก็ร้านขายของก็เยอะเกินไป
อืม
ครับผม
วุ่นวายนะก่อเกิดความรุ่น
ครับผมใช่ครับ
ตอนนี้ก็ลักษณะว่าไม่พ่อค้าแม่ขายอยู่เยอะ
ครับผม หากินง่าย มันดีที่นี่แหละครับ
อืม อืม
แต่อีกอย่างก็ไม่อยากให้จอดประจำอ่ะค่อย
เอาวนไปวนมา
ครับผม
โอเค
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy